สังฆัญจะ
ภิสุภิกขุสังฆัญจะ
ละพยหังภันเต
ละพยหังพันเต
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
ธัมมวินเย
ธัมมวินะเย
ปัพพชัง
ปัพพัชชัง
ละพยัง
ละพยัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ตติยัม
ตติยัม
ปะหังภันเต
ปะหังพันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปะรินิ
ปะรินิพ
พุตัมปิ
พุตัมปิ
ตังภะคะวันตัง
ตังภะคะวันตัง
สะระณัง
สารนัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมัญจะ
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ภิกขุสังฆัญจะ
ละพยหังภันเต
ละพยหังพันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินะเย
ธัมมวินะเย
ปัพพชัง
ปัพพัชชัง
ละพยัง
ละพยัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
อะหังภันเต
อหังพันเต
ปัพพชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
มเหตวา
มเหตวา
ปภาเชถะ
ปภาเชทะ
มังภันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
อุปาทายะ
ทุติยัม
ทุติยัม
อหังภันเต
อหังพันเต
ทุติยัมปิ อหังภันเต
ทุติยัมปิ
ปัพพชังยาจามิ
อหังพันเต ปัพพัชชังยาจามิ
อิมานิ กาสายา
อิมานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
มเหตวา
มเหตวา
ปภาเชถะ
ปภาเชทะ
มังภันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
ปาทายะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังภันเต
อหังพันเต
ปัพพชัง
ปัพพัชชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
มเหตวา
มหิตวา
ปภาเชถะ
ปภาเชทะ
มังภันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
ปาทายะ
อุปาทายะ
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 อันนี้
บัดนี้เธอได้น้อมนำผ้ากาสายะคือผ้าที่ย้อมแล้วด้วยน้ำฝาดเป็นเครื่องนุ่งห่มของบรรพชิตเข้ามาในท่ามกลางสงฆ์และเปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัย และอ้อนวอนขอให้ได้รับการบรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใส อันได้แก่ความเชื่อความเลื่อมใสที่หยั่งลงตรงต่อพระรัตนตรัย คำว่าพระรัตนตรัยนั้นแปลว่าแก้วสามประการ อันหมายถึงหนึ่งพระพุทธสองพระธรรมสามพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่พึ่งสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา รัตนะที่หนึ่งคือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงพระคุณเป็นอันมากยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่เมื่อจะกล่าวโดยย่อแล้วพระองค์ทรงพระคุณอันประเสริฐสามประการ ก็คือหนึ่งพระปัญญาคุณ หมายถึงว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นมีพระปัญญาเป็นเลิศประเสริฐล่วงสามัญมนุษย์เราทั้งหลาย ดังจะเห็นได้ว่าพระองค์สามารถใช้พระปัญญาของพระองค์ตรัสรู้เองโดยชอบโดยที่ไม่มีครูบาอาจารย์สั่งสอน และธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้ออกมานั้นก็มีมากมายถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มีความสุขุมคัมภีรภาพยิ่งนักยากที่พวกเราทั้งหลายจะศึกษาและปฏิบัติตามได้ อันนี้แสดงถึงว่าพระปัญญาของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเลิศ ส่วนนี้เรียกว่าพระปัญญาคุณ สองพระบริสุทธิคุณ คือพระหฤทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบริสุทธิ์สะอาดปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองโดยประการทั้งปวง ดังนั้นพระองค์จึงได้พระนามว่าอรหัตโต แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส ส่วนนี้เรียกว่าพระบริสุทธิคุณ สามพระมหากรุณาธิคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ไม่ใช่สามัญมนุษย์ธรรมดาอย่างเราเราทั้งหลาย แต่พระองค์มาถึงเจ้าฟ้าอยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์ พระองค์ไม่ทรงยินดีในราชสมบัติไปสั่งสอนศรัทธาประชาชนทั้งหลายได้ถึงเจ็ดแคว้นเป็นเวลาถึงสี่สิบห้าปี ส่วนนี้เรียกว่าพระมหากรุณาธิคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงพระคุณโดยย่อสามประการนี้ คือหนึ่งพระปัญญาคุณ สองพระบริสุทธิคุณ และสามพระมหากรุณาธิคุณ อันนี้เป็นรัตนะที่หนึ่งเรียกว่าพระพุทธเจ้า รัตนะที่สองคือพระธรรม พระธรรมได้แก่คำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ออกมานั้นดังกล่าวแล้วว่ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือว่า แปดหมื่นสี่พัน ข้อนั่นเอง แต่เมื่อเราจะกล่าวโดยย่อแล้วก็มีอยู่สามประการ ก็คือหนึ่งเว้นจากการทำความชั่วทั้งปวง สองการสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้น และสามการทำจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้สามารถที่จะรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว
มาใหม่
ก็หมายความว่าผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นเป็นคนดี ในสังคมใดมีธรรมะในสังคมนั้นมีแต่ความสงบสุข อันนี้เป็นรัตนะที่สองเรียกว่าพระธรรม รัตนะที่สามคือพระสงฆ์ พระสงฆ์ได้แก่หมู่ชนที่ศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนได้บรรลุมรรคผลก็มีเป็นอันมาก เพราะอาศัยพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นเป็นศาสนทายาทสืบต่ออายุพระพุทธศาสนามาจนกาลปัจจุบันนี้ อันนี้เป็นรัตนะที่สามเรียกว่าพระสงฆ์ พระรัตนตรัยคือหนึ่งพระพุทธ สองพระธรรม สามพระสงฆ์ นับว่าเป็นอุดมสรณะอันสำคัญอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา เธอจงมีศรัทธาคือความเชื่อความเลื่อมใสที่อย่างลงตรงต่อพระรัตนตรัยดังกล่าวมา อันหนึ่งตามประเพณีของผู้นับถือพระพุทธศาสนานั้น ถ้าหากว่าท่านผู้ใดได้มีโอกาสเข้ามารับการบรรพชาอุปสมบท ถือว่าเป็นบุญญาลาภอย่างยิ่งในชีวิต เพราะว่ายากที่จะพร้อมก็ได้นับตั้งแต่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นชาย มีอวัยวะปกติไม่พิกลพิการกับทั้งเกิดในประเทศปฏิประดิษฐานพระพุทธศาสนา เมื่อมาปรารภถึงการบรรพชาอุปสมบทก็ไม่มีเหตุขัดข้อง ได้รับการอนุญาตจากบิดามารดา ได้รับการอนุโมทนาจากวงศาคณาญาติเป็นอย่างดี การที่จะพร้อมก็ได้อย่างนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ยากยิ่ง เมื่อเธอได้บุญญาลาภที่หาได้ยากยิ่งเช่นนี้แล้ว เมื่อได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้ว จงตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ดี คือมีความประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ในกรอบแห่งพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเคร่งครัด ถ้าเธอปฏิบัติได้อย่างนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลต่อตัวเธอเอง และเป็นบุญเป็นกุศลต่อบิดามารดาวงศาคณาญาติอีกด้วย การที่จะประพฤติดีปฏิบัติชอบได้นั้นประการสำคัญที่สุดนั้นท่านให้ระวังจิตใจ เพราะว่าคนเรานั้นมีจิตใจเป็นใหญ่มีจิตใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าหากว่าใจดีแล้วการกระทำการพูดการคิดก็เป็นไปในสิ่งที่ดี ด้วยเหตุนี้ในเบื้องต้นของการบรรพชาอุปสมบทท่านจึงให้สอนตจะปัญจกกรรมฐานเพื่อเป็นเครื่องสงบจิตระงับใจ คำว่าตจะปัญจกกรรมฐานแปลว่ากรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้า ท่านให้พิจารณาส่วนต่างๆภายในร่างกายของเรานี้เองห้าประการ ก็คือหนึ่งผม สองขน สามเล็บ สี่ฟัน ห้าหนัง ท่านให้พิจารณาให้เห็นว่าเป็นของไม่ดีไม่งาม ที่เราเห็นว่าเป็นของสะอาดสะอ้านของดีของงามอยู่ทุกวันนี้นั้นก็เพราะว่าเรามีการปฏิบัติมีการตกแต่งมีการทำความสะอาดอยู่เสมอ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยทิ้งไว้ตามธรรมชาติของมันแล้วของทั้งห้าประการนั้นจะเป็นของสกปรกโสมม ต่อไปนี้จะได้บอกกรรมฐานทั้งห้าประการนั้นเป็นภาษาบาลีด้วยอนุโลมและปฏิโลมดังต่อไปนี้ขอให้เธอจงว่าตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
ขอให้เธอจงศึกษาว่าเกสานั้นแปลว่าผมโลมานั้นแปลว่าขนหน้าขานั้นแปลว่าเล็บทันตานั้นแปลว่าฟันตะโจนั้นแปลว่าหนัง ท่านได้พิจารณาส่วนต่างๆทั้งห้าประการนี้แล้วก็จะได้ทำการบรรพชาอุปสมบทเป็นลำดับไป
มามาไม่หมดลูก
ส่งไปให้พ่อแม่ บัดนี้ได้มอบพระกาสายะให้เธอเอาไปครองเมื่อครองเป็นปริมณฑลแล้วจงเข้ามารับศีลและสรณคมต่อไป
ดึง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 
อ่าโทษนี่นั่นนะ ของของพาหลานของ
โอ้ยเดี๋ยว
เก่งไหนเอาละ
อ๋อ
พี่เอาไง
อ๋อมันจะ กางเกงไหนก็อ๋อ อ๋อล่ะ เราเวลาหนักสำรวมนะ ต้องตูมจีนะต้องตูมจีก่อน เอาขวดนี่นะ พูดถึงว่า ต้องตูมจีแล้วก็นั่งคุกเขาก่อนนะ นี่กัน ซ้ายนั่นกัน ซุกละ หนังทั้งนั้นแต่นี่อันน้อยไปเรื่อย
งามงามเก
เขาเป็นนักจะได้จำไว้
เออ
ไม่ผมแต่หลัง ไม่ผมนะ
โอ้ย ร่วง เออพานั่นมีกัน อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อที่บ้าน
แต่ให้ไปหลับไป
แบบฟ้า
ไปหาหลานบ้านร่องบวช
โอ้
วัดวัง
ปีซ้ายปีขวา
เจ็บปวดได้
ยามเรา ภาวนา เอออยู่ได้จำโอ้ นักฟ้องเลย แบบว่าเป็น นี่ไงครับครับครับ เราเราตั้งนาน
นี่นะ
ไปเลย
เอา
ขอน้ำ
น้ำน้ำน้ำสั่งน้ำสั่งเนี่ย
เรียบร้อยไปเลย
เวลาปูเรากำไว้เนี่ยจะเปิดอะไร สั่งสั่ง
รอแล้วกันนะรอแล้วกัน
มาละมาแต่งมา
ไทยเต็มที่เลย ล่างได้ตามหน่อยเออ
สรณังคัจฉามิ
ทุ
ติยัมปิสังฆัง
ได้สองปีกัน
คัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สองปี ปีสอง
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะ
ปีหนึ่งเนี่ย
คืนชะได้เนี่ย
อามะพันเต ปาณาติปาตาเวระมณี
ใครคนหนึ่ง
ปาณาติปาตาเวระมณี
อทินนาทานาเวระมณี
อทินนาทานาเวระมณี
อ
ติจักจักซ้อนแล้ว คนเท้า อาปานะจริยาเวระมณี
ธรรมจริยาเวระมณี
อาธรรมจริยาเวระมณี
มุสาวาทาเวระ
โลบาลีไป
สาวาทาเวระมณี
ทุกเรียน
ราเมรยะ
พอที่น้องเป็นเรื่องที่ฟังความหนุ่มไม่มา
สุราเมรยมัชฌะปฐานาเวระมณี
เสียเวลา
รยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระม
เดี๋ยวเราถึง
ณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี
วิกาลโภชนาเวระมณี
วิกาลโภชนาเวระมณี
มาลาคันธวิเลปนะธารณมันตนะวิภูสนัฏฐานาเวระมณี
มาลาคันธวิเลปนะ ธารณมัทนะ วิภูสนัฏฐนาเวระมณี
มาลา
มาลา
คันธ
คันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ธารณะ
ธารณะ
มันตนะ
มันทนะ
มันตนะ
มันทนะ
วิภูสนัฏฐานา
วิภูสนัฏฐานา
เวระมณี
เวระมณี
นัจจเทตวา
นัจจเทตวา
ตวิสู
ทิตวิสู
ทัสนา
ทัสนา
เวระมณี
เวระมณี
นะ
อุจจาสยนะ
ร้อยวัน ที่
อุจจาสยนะ
ทำกัน
มหาสยนา
หายกับวันนี้มัน
มหาสยนา
เวระมณี
เวรมณี
ชาตลู
ชาตลู
ปะระชะตา
ปะระชะตะ
มัน
ปะระชะตะ
จะจ้าข้าบอกว่า
ปะระชะตะ
ปฏิฆหนา
ปฏิฆหนา
เวระมณี
เวรมณี
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
อัฏฐสสิกขา
ทัสสะสิกขา
เสียเวลาท่อง
ทัสสสิกขา
ทัสสะ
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 สิกขา
สิกขา
ปะทานิ
ปะทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสะสิกขา
ปะทานิ
ปะทานิ
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ทัสสะสิกขา
ทัสสะสิกขา
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
คุยเลย
สิกขาปทานิสมาธิยามิปทานิ ว่าความเหมาะ
อุปบาท
อ่ะมาเข้ามา พานวางไว้ทางซ้ายบาตรวางไว้ทางขวา เอาใกล้ๆหน่อย กราบสามครั้ง เออมาทางฟัง เออมีกับไม่ที่นี้กราบเองแล้วก็ ครับผม บาตร พนมมือ อหังพันเตนิสยังยาจามิ
อหังพันเตนิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อหังพันเต
อหังพันเต
นิสยัง
นิสยัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุปัชฌาโย
อุปัชฌายโย
อุปัชฌาโย
อุปัชฌายโย
เมพันเต
เมพันเต
โหหิ
โหหิ
อุปัชฌาโย
อุปัชฌายโย
เมพันเต
เมพันเต
โหหิ
โหหิ
อุปัชฌาโย
อุปัชฌายโย
เมพันเต
เมพันเต
โหหิ
โหหิ
ปฏิรูปัง
สาธุพันเต
สาธุพันเต
โอปายิกัง
สะมหังพันเตสาธุพันเต
ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ
สาธุพันเต
อัจฉตะเก
อัจฉตะเค
ทานิเถโร
ทานิเถโร
ไมหังภาโล
ไมหังพาโล
อหัมปิ
อหัมติ
เถรัสสะ
เถรัสสะ
ภาโล
พาโล
ป ไว้หังอัจฉตะเค
อัจฉตะเค
อานิเถโร
ภานิเถโร
ไมหังภาโร
ไมหังพาโล
อหัมปิ
อหัมติ
หัมปิ
หัมติ
อหัมปิ
อหัมปิ
เถระสะ
เถระสะ
ภาโร
ภาโล
อัจฉตะเค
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 อานิเถโร
ภานิเถโร
ไมหังภาโร
ไมหังพาโล
อหัมปิ
อหัมปิ
เถระสะ
เถระสะ
ภาโร
ภาโล
บัดนี้เธอได้มาขอนิสัยขออยู่ในสำนักของเราขอให้เราเป็นพระอุปัชฌายะ คำว่าอุปัชฌายะแปลว่าผู้เข้าไปเพ่งโดยหน้าที่ก็คือเป็นผู้พิจารณารับรองเธอเข้าหมู่สงฆ์ เราได้พิจารณาแล้วเห็นสมควรจึงได้กล่าวว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรโอปายิกังแปลว่าชอบโดยอุบาย ปาสาธิเกนะสัมปาเทหิขอเธอจงยังสัมมาปฏิบัติให้ถึงพร้อมด้วยอาการอันน่าเลื่อมใส แล้วต่อจากนั้นเธอได้กล่าวคำเป็นภาระธุระของกันและกันมีคำว่าอัจฉตะเคธานิเถโรเป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความไทยเราว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็เป็นภาระของพระเถระหมายความว่าเราทั้งสองฝ่ายนั้นต่างมีภาระธุระที่จะต้องปฏิบัติต่อกัน หน้าที่ของเราเป็นพระอุปัชฌาย์มีหน้าที่ที่จะปกครองดูแลว่ากล่าวตักเตือนสั่งสอนแนะนำให้เธอเป็นพระภิกษุที่ดีในพระพุทธศาสนา ส่วนหน้าที่ของเธอนั้นเธอจะต้องอยู่ในโอวาทของเราเมื่อเราได้แนะนำสั่งสอนในสิ่งที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วอย่าได้ฝ่าฝืนจงปฏิบัติตามด้วยดีด้วยความเอาใจใส่ด้วยความเคารพถ้าเธอปฏิบัติได้อย่างนี้นิสัยพระอุปัชฌาย์ก็จะไม่ขาด แต่เนื่องจากว่าเราอยู่ต่างอาวาสคือต่างวัดกันจะปฏิบัติอุปัชฌายวัตรไม่สะดวกดังนั้นจึงจะขอมอบหมายให้เธอไปปฏิบัติท่านเจ้าอาวาสที่เธออาศัยอยู่ สมมติว่าเธออาศัยอยู่วัดมหาโพธิ์แห่งนี้เธอก็จะต้องตั้งตนตั้งใจอยู่ในโอวาทของท่านเจ้าอาวาสวัดมหาโพธิ์เมื่อท่านได้แนะนำสั่งสอน